วันจันทร์นะครับก็ยังเป็นฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกและอุ่นเครื่องครับไปเริ่มที่เวลา 5 ทุ่มฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนแอฟริกานะครับกินีบิซาวจะเปิดบ้านเจอกับอียิปต์กินีบิซาวมี 5 แต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอเอธิโอเปียมา 0-0 นะครับตัวหลักชุดนี้ก็อัลฟาเซเมโดฟรานคูลิโนนะครับกองหน้าเป็นมาม่าเบลเด้หัวหอกจากโอลิมปิกลียงครับเจอกับอียิปต์ชนะมา 3 นัดรวด 9 คะแนนเต็มนะครับเกมล่าสุดเปิดบ้านเบียดชนะบูกินาฟาโซมา 2-1 ครับแน่นอนนำโดยโมฮัมเหม็ดซาลาห์มีเทรเซเก้กองหน้ามุตตาฟาโมฮัมหมัดนะครับเจอผลล่าสุดคือ 2 ปีก่อนอียิปต์บุกชนะ 1-0 คู่นี้ก่อนเกมเขามองอียิปต์บุกมาเป็นต่อนะครับเอาง่ายๆกินีบิซาวก็จริงๆเป็นทีมเหนียวแน่นนะครับเพียงแต่ว่าอียิปต์ชุดนี้แม่ยังดูลงตัวนะครับยังชอบไปที่อียิปต์นะครับพี่เห็นมองว่ามีทีเด็ดที่ขาดมากกว่าจะบุกมาเบียดชนะเก็บ 3 แต้มได้นะครับคู่ต่อมาในกลุ่ม I ครับไปดูกาน่าจะเปิดบ้านเจอกับเซ็นทรัลแอฟริกาครับกาน่ามี 6 แต้ม มี 7 แต้มนะครับเกม6 แต้มถูกแล้วครับเกมล่าสุดเนี่ยบุกชนะมาลีมา 2-1 นะครับดาวดังชุดนี้ก็โทมัสปาเตจากอาร์เซนอลมีโมฮัมเหม็ดคูดูจากเวสต์แฮมจอร์แดนอายูแอนโทนีเซเมนโยจากบอร์นมัธเจอกับเซ็นทรัลแอฟริกามี 4 แต้มนะครับเกมล่าสุดเปิดบ้านเบียดชนะชาติมา 1-0 ครับด้านกลางนำโดยเจฟเฟรกองดกเบียมิดฟิลด์จากมาร์เซนะครับที่เหลือมีกิสลานบาบูล่ากองหน้าเป็นหลุยมุตตาฟาครับเจอผลล่าสุดคือแอฟริกาคัพออฟเนชั่นนะครับปรากฏว่ากาน่าก็เบียดชนะ 2-1 คู่เดียวก่อนเกมกาน่าเป็นต่อพอสมควรนะครับดูแล้วก็น่าจะเหนือกว่าเซ็นทรัลแอฟริกาค่อนข้างเยอะนะครับเชียร์กาน่าที่ 1 ประตูครับดูแล้วทำได้ไปลุ้นประตูที่ 2 เชียร์กาน่านะครับปิดท้ายเวลา 1:45 ฟุตบอลอุ่นเครื่องก่อนไปยูโรครับโปแลนด์จะเปิดบ้านเจอกับตุรกีนะครับโปแลนด์ได้ไปยูโรด้วยการเพลย์ออฟชนะจุดโทษเวลส์มาครับตัวหลักๆชุดนี้ก็เปียเตอร์ซินสกี้ด้านกลางพวก ยาคุบโมเดอร์นะครับแนวรุกอาคาดิอุสมิลิกคารอสวิเดอร์สกี้และแน่นอนกองหน้าโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้กองหน้าตัวเก่งจากบาซ่านะครับส่วนตุรกีเนี่ยแม่เป็นแชมป์กลุ่มดีเลยครับอุ่นเครื่องเกมล่าสุดก็บุกไปยันเสมออิตาลีมา 0-0 นะครับตัวหลักๆก็ฮาคานชันฮาโนกลูแนวยุกก็ยูซุฟยาซีซี่เคนานยิลดิสกองหน้าเป็นบาริสยิลมาร์นะครับเจอผลล่าสุดต้องย้อนไปนู่นเลยครับบอลโลก 1994 รอบคัดเลือกตอนนั้นบ้านใครบ้านมันนะครับโปแลนด์ชนะ 1-0 ตุรกีก็ชนะ 2-1 แน่นอนก่อนเกมเขามองโปแลนด์เลื่อนนิดๆนะครับแต่ดูแล้วเนี่ยสูสีนะครับตุรกีก็ทำให้เห็นว่าแม่เล่นดีเหมือนกันนะครับบุกไปเอาผลเสมอจากอิตาลีได้เกมนี้มีโอกาสออกเสมอครับซื้อ2มุมเชียร์ตุรกีจะบุกมาไม่แพ้เป็นอย่างน้อยนะครับสรุป 3 คู่ชอบอียิปต์กาน่าและตุรกี